เฮ้ย คอแห้งจังเลย อยากหาอะไรดื่มให้สดชื่นจังเลย งั้นนี่เลยครับ Fruit aura ชามะเขือพวงผสมน้ำผลไม้สุดเข้มข้น ได้รสชาติของน้ำผลไม้เต็มๆ เน้นๆ ดื่มแล้วสดชื่น อร่อยเกินห้ามใจ ด้วยกลิ่นของมะเขือพวงและผลไม้นานาชนิด มีวิตามินและสรรพคุณของมะเขือพวง ผสมเข้าด้วยกัน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ บำรุงไต บำรุงโลหิต ช่วยเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือด และอีกมากมายเลยนะครับ เหมาะทั้งคนรักสุขภาพ หรือสายเฮฮาปาร์ตี้ก็โอแน่นอน สนใจสินค้าติดต่อเข้ามาได้ที่ วิสาหกิจชุมชน สวนพริกใจ หรือเบอร์โทร 080 508 7376 และเบอร์ 086 688 6773 หรือสแกน QR Code ที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ดื่มแล้วสดชื่น ดีต่อสุขภาพ ต้อง Fruit aura เท่านั้นนะครับ